สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลง กำลังสิเลิกงานพี่น้อง ชมบรรยากาศมุมสูง สูงอีหลีเดะพี่น้อง บ่สูงธรรมดา หลังโรงงาน <laughs> หลังคาโรงงานเลยเดะนี่ มื้อนี้ฝนตก ฝนตกรินเบิดมื้อล่ะ บรรยากาศ ประเทศเกาหลี ตอนสี่โมงสี่สิบ ณ เวลานี้ ชมบรรยากาศฝนก็ตกรินเด้พี่น้อง อยากได้คลิปก็ขึ้นมา <laughs> เอ้ย อันนี้ทางด่วน มุมสูง มุมสูง กล้องก็บ่โฟกัส สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามแลงก่อนเลิกงาน สี่โมงกว่า สี่โมงสี่สิบ สี่โมงสี่สิบห้าแล้วล่ะตอนนี้ ชมบรรยากาศหลังโรงงาน หลังคาโรงงานคักเดะพี่น้อง <laughs> อยากได้มุมสูงปานใด ขึ้นหลังคาโรงงานเลยมื้อนี้ ทุ่มเทในการเฮ็ดคลิป ภาพมุมสูงเลยมื้อนี้ หลังคาโรงงานชัดชัด ขึ้นหลังคาโรงงานถ่ายคลิปเลยมื้อนี้คักปานหยังยังวะ เอ้ย ฝนก็ตกริน ตกรินเบิดมื้อมื้อนี้ฝนก็ดาย เกาหลีเทิงตกเทิงหนาว อากาศก็เจ็ดแปดองศามื้อนี้ก็ดาย ภาพบรรยากาศข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็น มีแต่ภูเขาล่ะพี่น้อง บ้านเพิ่นเกาหลี ภูเขาล้วนล้วน พื้นที่ราบเขาเจ้าแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์เองในประเทศเกาหลี พื้นที่ภูเขานี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหล้วทางขึ้นมาพี่น้อง ขึ้นไอ้บันไดนั่นโลนี่แหละ ขึ้นมาไกล อุ๊ยเชี่ย ลงได้บัดทีนี้ <laughs> เอ้ย เสื้อ อ่ะพี่น้องไปส่ำนี้แหละครับผม เอ้ย ฝนตกแล้ว เป็นฝนแข็งแข็ง ฝนแข็งตกได้บัดทีนี้ เอาพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝนตกแล้ว <laughs> สวัสดีครับผม